สวัสดีครับ ครับมื้อนี้นายฮ้อยเเม่งพามาจับงัว กันอีกแล้วครับเนี่ยเป็น งัวแม่หัวโล้นกันเด้อครับเนี่ยสอง สองแม่สองลูกนะครับ บัดนี้งัวสุดนี่เพิ่นเลี้ยงใกล้ถนนใหญ่ครับพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงลวดไว้ มันติดอยู่กับถนน ทางหลวงเส้นใหญ่เพิ่น หน้าแล้งหญ้ามันเริ่มหมดครับมีแต่เฟียงให้มันกินพี่น้อง บัดนี้ ก็เลยว่า เจ้าของเพิ่นไปเฮ็ดงานบัดนี้ อยู่แต่ผู้เฒ่าบัดนี้มันก็แหกคอก สอบแหกคอกแหกไอ้ลวด แล่นออกไปถนนใหญ่บัดนี้รถเพิ่นสิตำเอาเพิ่นก็เลยตัดสินใจขาย งัวเพิ่นก็เป็น บรามันหัวโล้นนะครับทั้งสองตัวนะ หน้าที่เลียดสูงว่าล่ะ มันนี่หญ้ามันเหมือนตอนนี้มันก็สิเริ่มผอมมาล่ะ มีแต่เฟียงครับนะเฟียงกับกองให้กินเต็มแต่มันก็บ่อิ่มมันก็บ่คือหญ้าสดจังว่าหั่นล่ะ นายฮ้อยเเม่งก็เลยซื้อเพิ่นเรียบร้อยเอาคอกเหล็กมาหนีบขึ้นครับสุดนี้ก็ได้ แนมคอกเพิ่นแล้วคอกมันเตี้ยว่าซั่นมันสิโดดคอก นายฮ้อยเเม่งก็เลยเอาคอกเหล็กมาเสริม เพื่อความง่ายบ่ต้องดึงขึ้นครับขึ้นง่ายๆครับพี่น้องเนี่ยมันเคยขึ้นรถอยู่เพิ่นเอามาลงไว้เนี่ย ออกถนนดูหลายก็รถที่ไปต่ำไปส้นก็จะเสียเงินเสียทองให้เขาอีกแล้วครับเนี่ยเพิ่นก็เลยตัดสินใจขาย สุดนี้ สี่ตัว สี่ตัวนี้ครับนายฮ้อยเเม่ง ซื้อปิดจบเพิ่นมาครับแม่มันผอมครับเบิ่งซี่ก็ในรูปก็ยังสวยแล้วเบิ่งตัวแท้ผอมครับเนี่ย ปิดจบเพิ่นมา สี่สิบหกแต้มสี่สิบหกคะแนนครับสี่ตัวเนี่ย แล้วก็บวกค่าใช้จ่ายนิดหน่อยครับคนพามาซื้อ ไอ้คนเพิ่นโทรให้มาซื้อก็ต้องให้เพิ่นจักหน่อยนึงแบ่งกันครับ คนละนิดแต่น้อยไป เสร็จแล้วก็มาลงคอกกันแล้วครับนะสุดนั่นก็ได้ออกมา เบิ่งงัวสุดใหม่ครับเนี่ย สุดนี้เพิ่นก็เลี้ยงเจ้าของเพิ่นเลี้ยงนานนานครับสุดนี้ก็ได้ เลี้ยงจนว่าได้น้องสองออกแล้วครับเพิ่นก็บ่ยอมขาย พู้นล่ะครับเพิ่นไปกินทั้งไทย นาเพิ่นพุ่นล่ะเพิ่นเฮ็ดนาปังปีนี้ว่าน้ำบ่ค่อยมีเพิ่นก็ได้ปล่อยงัวเฮ็ดนาปีแล้วก็ปล่อยงัวกิน ต่อกระซังไป โรงงัวเพิ่นใหญ่ๆครับเนี่ยบ่แม่น แต่เก่าเนี่ยมันเป็น คอกไก่เพิ่นครับฟาร์มไก่เพิ่นน่ะไปเฮ็ดไอ้ฟาร์มกุ้งฟาร์มไก่บัดนี้ เพิ่นก็เลยเลิกเฮ็ดฟาร์มไก่ซื้องัวมาปล่อยกันพู้นนะครับไปฮอดพุ่นน่ะทั้งพุ่นน่ะ
ไอ้พวกนี้มันเร็ว
ฝนนี่บ่ต้องได้กินนะครับเนี่ยหลังคงหลังคาดีแท้คอกมันนอนดีดี เฮ็ดฟาร์มไก่ก็บ่แม่นฟาร์มน้อยๆครับเนี่ย ฮื้อ ฮื้อฮื้อถิ่มไปแล้วหลังนึง เหลือหลังนึงเอาไว้ปล่อยงัวพร้อม เอาไว้ตากของเอาไว้เฮ็ดหยังเก็บของพร้อมข้างในครับยังเหลือ อีกหลังนึงเนี่ย เหมาะเลยครับสุดเนี่ยก็ได้เพราะว่า มีตัวผู้หลาย ตัวผู้ที่ว่านายฮ้อยเเม่งมาจับนี่ก็ สามตัวครับเนี่ยสามหรือสี่ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันนับเบิ่งก่อน มาซื้องัวเพิ่นก็ยังจำบ่ได้อยู่ สี่ตัวครับพี่น้อง เพิ่นเอาไว้หลายเพิ่นว่าลูกตัวออกใหม่ๆหั่นเพิ่นบอกว่าลูกตัวใหญ่พุ่นนายฮ้อยแมงบ่ว่าบ่แม่นดอกเด้อมันบ่ทันงัวพวกนี้ดอกครับเนี่ยเนี่ยกำลังจับเนี่ยครับเนี่ย สุดกำลังสิวัยรุ่นกำลังทับงัวนี่เร็วเร็วกว่าพ่อใหญ่ครับบ่ได้ทับมันดอก เบิ่งลูกที่มันออกมาน้องฮ้อยแมงก็ว่าบ่แม่นลูกบักตัวใหญ่ดอก คันมีงัว ในน้องสองขึ้นมันทับงัวได้แล้วครับ จังใดก็ฟ้าวออกก่อน ลูกที่ออกมาใหม่ๆก็ออกเป็นสีเหลืองๆนายฮ้อยแมงว่าเป็นลูกนี่แหละลูกสุดนี่แหละเนี่ยกำลังสิจับขึ้นนี่แหละบักเปรี้ยวไงบักเถิกบ่ทันเขาดอก เห็นมาหลายต่อหลายแล้วครับ นี่ สี่ตัวนี่ปิดจบเพิ่นไป ห้าสิบเก้าคะแนนครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งนายฮ้อยแมงหนึ่งไม้ไก่ก่อน เบิ่งสิเขาจะงัวใหญ่อยู่ครับแต่ว่ามันเป็นคล้ายๆงัวมัน แม่มันน้อยครับทรงลูกบ่ใหญ่มีแต่ใหญ่แต่เขาซื้อโตขึ้นไปแล้วก็พร้อมผอมตัวหันก็ได้ ได้อายุครับเอาไปขุนเอาไปยังดีอยู่ดอกมันได้อายุอายุมันดี ถัวเฉลี่ยก็ ฮอดบ้านแล้วก็สิตัวละสิบห้าแต้มสิบห้าคะแนนนะ ตัวใหญ่มันก็คือใหญ่ครับตัวตัวน้อยมัน ร้อยสิบคะแนนน้อยๆนึงครับนะขึ้นไปแล้วสองตัวตัวสีขาวๆนะกับสีหมอกๆอะ นี่ครับสีแดงใหญ่กับตัวนี้แหละ มี มีตัวแดงกับตัวหมอกกับสีใหญ่เนี่ยครับเนี่ย ตัวพุ่น ขาวๆพุ่นน้อยครับ สองตัวในพุ่นพร้อมหลายครับพี่น้อง อาศัยว่า เดี๋ยวให้เพิ่นไปทายยาเอาสายคุณเพิ่นก็สิมาเอาอยู่ดอกเพิ่นมักร้อยว่าหาอายุดีๆว่าซั่น เพิ่นบ่มักว่าอายุอ่อนนั่นแหละครับเห็นทั้งข้างอะนะ พร้อมครับแล้วนะ นี่แหละได้บักได้ได้บักนวลนี่กับบักแดงล่ะ บักหมอกพุ่นตัวน้อยสองตัวพุ่นนะ ออกจากคอกพุ่นแล้วห้อยแมงกะพามาจับบักเถิกใหญ่นะครับพี่น้องเนี่ยใหญ่คักตัวนี้ ซื้อสองตัวครับตัว ตัวหนึ่งกำลังที่ยานมนะครับงัวตะกอเคาะคอดังๆอยู่พุ่นนะครับตัวผู้ กับบักตัวใหญ่นะครับมันอยู่หลายปีแล้วครับตัวนี้ก็ได้ ต้องใส่เสียกยาวต่อกันสองเส้นครับเนี่ยมึงความแห้งของมันนะต้องปล่อยเสียกไปดึงบ่อยู่แล้วครับคันมันหันหลังให้นี่ ผมว่าให้ คนจัก สี่ห้าคนก็ดึงบ่อยู่ดอก บัดนี้ก็ค่อยๆประลอมนะครับให้มันย่างไปเรื่อยๆต่อเสียกให้มันมันพันเสาเข้าไปบ่ได้ทางนี้ก็ได้เสามันก็สิหัก หน้าแล้งกับฝุ่นตลบอบอวน เดี๋ยวต่อเสียกไปหารถก่อน ต้องไปล็อกกับรถไว้จังที่ไปได้ครับพี่น้องบ่แม่นตัวน้อยๆครับมองก็ยังแนมเบิ่งก็ยังแต่ตัวน้อยๆอยู่ดอกเนี่ย เบิ่งจากตัวแท้ก็ คันแม่นขึ้นชั่งกิโลก็ สิประมาณเจ็ดร้อยกว่าอยู่เด้อครับเนี่ยพี่น้อง น่าสิเจ็ดร้อยกว่าโลได้อยู่ดอกเอาเอาตากะเอาเด้อบ่แม่นตาชั่งเอาตากะเอาเคยก็เคย ขึ้นชั่งกิโลมาอยู่ดอกครับก็มันก็บ่เป๊ะปานนั้นดอก มันก็ใกล้ๆเคียงนั่นล่ะมองมองหน่อยๆไปก่อน แนมอย่าให้มันเกินหลายครับแนมหน่อยๆไปก่อนเพิ่นแนมหลายบัดมันพลาดมาเดี๋ยวคนเอาไปต่อเพิ่นสิว่าเอา เอาพอสมควรแหละครับ มันก็สิห่างกัน บางเที่ยก็สิขาดอยู่ สิบโลยี่สิบโลพู้นล่ะครับบางเที่ยมันหนักมันก็สิได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นอยู่ แต่ก็มองกะๆเอาจากสายตาเอามันบ่แม่นปานนั้นดอก มาแล้วครับเนี่ยคันดึงบ่อยู่ก็ต้องปล่อยมันครับเนี่ย ตัวนี้ก็ประมาณตก น่าจะได้ห้าขวบแล้วครับพี่น้องเนี่ยตัวนี้ก็ได้ เพิ่นซื้อมาจากนายฮ้อยแมงกลับมาตั้งแต่มันน้อยๆพู้นล่ะครับนะ เป็นงัวประมาณตะกอละ มื้อนี้เพิ่นเห็นมันงามเพิ่นก็ปล่อยไว้เฮ็ดพ่องัว สองตัวนี้ ซื้อเพิ่น ห้าสิบห้าแต้มห้าสิบห้าคะแนนครับพี่น้องเนี่ยตัวเฉลี่ยกันเนาะครับตัวน้อยก็มีตัวหนึ่ง ตัวนี้นายฮ้อยแมงก็ ตีไป สี่สิบกว่า คะแนนแล้วครับตัวนี้ก็ได้มันควบกันมาสองตัวเพิ่นขายควบกันเลยก็เลยต่อเพิ่นควบสองตัว อ้วนครับตัวนี้ก็ได้ ต้องใส่เสียกโยงอีกเส้นหนึ่ง ดึงบ่อยู่ครับวันนี้คนดึงก็มาหน่อย คนหนึ่งก็อยากมาหน่อยคนอยู่คนงานก็แยกกันไปครับ โอ้เจ้าของเพิ่นก็ยืนอยู่พุ่นล่ะ สุดนี้คอกนี่เป็นคอกเก่าเพิ่นนี่เป็น เป็นฟาร์มงัวนมนะครับที่มันมีซองหญ้าหลายๆนะแต่ก่อนเพิ่นรีดงัวนมอยู่บัดนี้ จังว่าล่ะครับเพิ่นว่ารีดงัวนมก็ ต้องเฮ็ดทุกมื้อคันบ่ได้จ้างคนงานก็บ่ได้ไปไส ต้องรีดเช้ารีดแลง บัดนี้เพิ่นก็เลย ตัดสินใจปล่อยงัวนมออกมาก็เอางัว ไอ้พวกบรามันพวกงัวไทยเฮามาเลี้ยง สิไปไสก็ทิ้งหญ้าทิ้งเฟียงมาให้ก็แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า เจ้าของเพิ่นที่ดินเพิ่นก็หลายๆครับเนี่ย มี ที่ดินบ่อนปล่อยงัวเฮ็ดมันพร้อมนี่เกือบร้อยไร่มั้งครับเนี่ยอยู่ทางหลังบ้านเพิ่นนี่ก็ได้ นี่เพิ่นสิเปลี่ยนพ่อใหม่ครับให้นายฮ้อยเเม่งมาเอาก็ให้นายฮ้อยเเม่งหาให้พ่องัวให้พร้อมว่าซั่น นั่น เห็นบ่พี่น้องมันทิ้งโตแล้ว ค่อยๆปะเลาะให้มันลุกขึ้นครับ ขึ้นทะเลขึ้นซาลี่น้อยแล้วเพราะมัน ตัวน้อยๆเด้อครับใหญ่ครับตัวนี้ก็ได้ ให้ลูกดีครับแต่เพิ่นว่ามันโตใหญ่มันสุดแล้วว่าซั่นเอาไว้ก็มันก็สิเฒ่าไปซื่อๆก็เลย มันมีลูกตัวแม่พร้อมเพิ่นก็เลยอยากสิเปลี่ยนพ่อพ่อใหม่ มันทับไปหมดแล้วตัวแม่ก็ได้ แหนมแยกตัวกันนายฮ้อยเเม่งก็แหนม สี่สิบสี่ สี่สิบห้าแต้มสี่สิบห้าคะแนนนะครับตัวผู้ตัวนี้ก็ได้ ตัวบางหันก็ได้แหนมแยกตัวว่า กำลังสิจับไปลูกมันอีกตัวหนึ่งครับเนี่ย ตัวนี้ก็ตีสัก สิบแต้มสิบคะแนนครับตัวขึ้นนะก็เป็นห้าสิบห้าแต้มสิบห้าสิบห้าคะแนนพอดีล่ะ ค่าใช้จ่ายยังบ่ได้คิดครับ อยากที่เบียดๆอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าก็เพิ่นก็ขายให้นายฮ้อยเเม่งประจำ อืมคุ้นควงกับควงเทื่อเดียวเข้าเลยครับพี่น้อง คันบ่ให้มีเสาหลายมันแม่นอยู่ดอกคันมันติดเสาติดหยังก็ โยนบ่ให้เข้าดอก เป็นบางมื้อครับบางมื้อก็ โยนเป็น สามสี่ เที่ยก็ยังบ่อยากเข้าอยู่มื้อใดหมอๆก็ โยนฟับได้ฟับได้ล่ะ บางมื้อก็ตะพายเสียกจนเมื่อย โยนบ่เข้า หน้าแล้งก็ฝุ่นหลายหลายครับพี่น้อง แล่นวนไปวนมากับฝุ่นก็จะหายใจบ่ออกฝุ่นไงง่องเลย เจ้าของมันก็อยู่ฝั่งพุ่นล่ะเอาเสียกโยนปั๊บปั๊บปั๊บอยู่เห็นมันเข้ามันก็บ่เข้า น้อยแม่งก็ ขยับเสียกใหม่อยู่ว่าไอ้เสียก หัวมันใหญ่มันสิหลุดหัวข้อมันเปรี้ยวใหญ่บางหั่นนะ ครับเรียบร้อยแล้วครับเอาขึ้นมาโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย นี่สุดที่ว่านายฮ้อยเเม่ง ซื้อไว้รวมไว้ในคอกครับเนี่ย มีเพิ่นคนมาซื้อไปขุนต่อครับเพิ่นก็มาขึ้นเอานายฮ้อยเเม่งก็เอาขึ้นรถ ไปถอยให้เพิ่น เพิ่นเอารถสิบล้อมาครับเนี่ย มาขึ้นบ้านนายฮ้อยเเม่งไปก็ สุดนี่ก็ประมาณสิบ สิบกว่าตัวสิบสามตัวครับเนี่ยกำลังทยอยขึ้น ถึงมีทั้งตัวผู้ตะกอแน่แล้วก็ อีกสุดตัวเปรี้ยวใหญ่ครับกำลังขึ้นให้เพิ่นอยู่ มันบ่ มีกองดินไล่ขึ้นครับมันต้องคัดที่ว่าซุ้มเฮาบ่ได้เอา ไปมันก็ต้องคัดไว้พร้อมก็เลยถอยใส่รถจังซี่ล่ะ รถจอดอยู่ทางหน้าบ้านพุ่นนะต้องเอาหน้าขึ้น เชิดๆขึ้นถนนจักหน่อย เพราะว่ารถมันสูงครับบ่มีเนินดินให้มันขึ้น สุดหนึ่งก็ขึ้นได้เที่ยละหลายตัวนะครับบ่สักกี่เที่ยวก็หมดดอกอยู่จอดไปรออยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ สุดที่เห็นๆอยู่นี่นี่ครับเนี่ย รวมกันไป ตัวด่างที่ซื้อมาพร้อมกันน้อยกว่าเขาครับเนี่ยมาเบิ่งแล้วก็ได้ ตัวเฉลี่ยให้เพิ่นไป สี่ตัวเห็นบัก สุดเหลืองๆพร้อมตัวโบดๆพร้อมครับเนี่ย ปล่อยเพิ่นไปตัวละ สิบสองแต้มสิบสองคะแนนเด้อครับเนี่ย เอาตัวอื่นดึงไปครับจังได้ราคาเอาตัวใหญ่ดึงไป คันแต่พอโตมันเอาตัวบ่รอดแล้วครับบางหันก็ได้สิก็สิอยู่ทุนพอดีล่ะ อืมรถสิบล้อเอาหน้าเชิดไปครับก็ถอยหลังมาใส่กัน เฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นก็คุยง่ายครับบ่ต้องมาเบิ่งโตดอกครับนายฮ้อยเเม่งก็ วิดีโอให้เพิ่นเบิ่งแล้วก็ ด้วยความว่าเชื่อใจกันครับ ว่าราคาเท่าใดเพิ่นก็มั่นใจว่านายฮ้อยเเม่ง เบิ่งเพิ่นเบิ่งเป็นพร้อมว่าบ่ได้บวกกันหลาย ก็ปิดกันทาง วิดีโอให้กันเบิ่งก็ปิดกันเลยครับ ซื้อกันบ่แม่นมื้อสองมื้อครับซื้อกันมันมานานแล้วล่ะ เพิ่นก็ไว้ใจนายฮ้อยเเม่งว่าคัดงัวแบบใดแบบใดไปเพิ่นก็ ไว้ใจครับ บ่ต้องมาเบิ่งตัวแท้ จัดส่งไปเลยเพิ่นก็บ่ผิดหวังหรอกครับต้องแบ่งกันครับคันบ่แบ่งกันก็จั่งว่าหั้นล่ะ คันของเพิ่นไป เพิ่นบ่เกิดกำไรกำไรเลยไปขุนบ่ได้ก็ คันมันแพงอะงวดหลังเพิ่นก็บ่ซื้อเราก็คิดง่ายๆเอาแค่นั้นล่ะครับ คันเพิ่นเกิดไว้ความไว้วางใจกันก็ บ่ต้องยากครับ ขอแค่เราวิดีโอไปก็เอิ้นราคาไปเพิ่นก็ต่อนิดหน่อยก็ความเหมาะสมพอได้กันก็ไปจั่งซั้นล่ะเพิ่นก็ซื้อเราอยู่ประจำนั่นล่ะครับบ่ต้อง ไปยากหรอกครับเรื่องการขายก็ได้ ของพอไปพอมา นี่ก็มาขึ้นเกี่ยวใหญ่แล้วครับตัวตัวบ่หั้นก็ได้ เพิ่นก็เอาไปพร้อมครับเพิ่นเอาไปขุนนั่นล่ะ เจ้าเดียวกันครับ อยากสิโกงจักหน่อยครับบ่ยอมย่างขึ้นเอาคอกเหล็กหนีบก็ขึ้นแล้ว ถอยหลังมาถอยเพิ่นใหม่อีกครับเนี่ย อีคันบางหันนะ ทางท้ายมันต่ำครับบอนที่ว่าถักตะข่ายอะ เดี๋ยวเวลาขึ้นมันสิติดนะเนี่ยขนาดคันนี้ยัง ยกขึ้นสูงกว่าเก่ายังนอกไปติดอยู่ครับเนี่ย ขายควายไปเพิ่นครับมาซื้อควายพร้อม ควายเผือกสองตัวนี่ เอาปล่อยเพิ่นไป ยี่สิบแต้มยี่สิบคะแนนครับครับนายฮ้อยเเม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับผม